ใหญ่ไหม อุ้ยใหญ่เลยเนี่ย
คูดครับ โอ้ยดอกดำไหมครับ มาแล้วครับพี่อ๊อฟ ยาวสวัสดีครับ พบกับพวกเราkukoo phapleunนะครับ วันนี้มาตกปลาโอ้โหดูลมครับ <laughs> โอ้โห ตอนนี้ก็อยู่ที่หาดปลื้มสุขนะครับวันนี้ ลมค่อนข้างแรงครับ
ไม่ใช่ค่อนข้างแรงครับแรงโคตรแรงครับ
นั้นคนนี้เขาไปลบหรือไปไหนอะครับผม ปิกนิกนะครับ
บอกไปแก๊สพร้อมแล้ว
ถึงที่หมายวันนี้ก็เป็นหมายแหลมมะพร้าวนะฮะ โอ้ลมค่อนข้างแรงครับไม่รู้ว่าจะยังไงนะฮะ แตกปีกเลยครับแตกปีก
ไม่ตอนเช้าเห็นลมมันสิกวายนะ
โอเคเดี๋ยวเจอกันที่หมายครับ
มันแบกไม้นี่ไปปักที่บ้านไปนะ
ฟังนะ ถึงแล้วครับ เหนื่อย แหลมมะพร้าวนะครับหมายนี้ เคยมาแล้วรอบนึงครับ โอ้แต่วันนี้ลมค่อนข้างแรงมากครับ
เหนื่อยที่หายเลย
เหนื่อยนะครับวันนี้
เหนื่อยมากครับ
โอ้
หินค่อนข้างลื่นครับ
ด้านหน้าเนาะดูลมเนี่ย
โอ้ตอนนี้ก็นั่งพักกันก่อนนะฮะ
มันก็ได้แหละผมว่า
ไม่เดินไปตก
ไม่ช่วงบ่ายมันน่าจะอ่อนไม่ช่วงเช้าเช้า
เดินไปตกก็ได้แต่ว่าเราตั้งของบังลมมิดไงเดี๋ยวมันในนี่หมด
เออ
โอเคครับเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะครับผม
ปลาไหลหมดเลย ไอ้เจ้ามึงก็ได้ไม่ใช่เมื่อกี้
หยาบเนาะข้างนู้นเงียบกว่านั้นเลยนะ
เออ เด็กตัวเล็กอะ
สภาพอากาศวันนี้ไม่เอื้ออำนวยนะฮะ
มาเลยวะ
มาแล้วกลับไป
ยิดนี่ คุณครับ จะมาดูใกล้ๆหน่อย นี่
ว่าอยู่เมื่อกี้ต่อตึ๊ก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 อยู่
ใส่สวยแล้วมัน ตัว
เป็ดมันหล่น
ไหนมาดู
ระวังหางวะนะ
อ๋อ โอ้ย
ว่า
จงมองกับลูกบาบิน ระวังโจ้
ทีมนี้ไม่เอาทีมมา
เงาทีม
นั่นน่ะ เอา ปล่อยตัวนี้ปล่อย ปล่อย
ไม่เอานะ ตกไปก็ไม่รู้ทำอะไรอ่ะ
อยากคุยอ่ะ
ดูยักษ์
ลมแรงสัตว์
มึงดู
ไม่อยู่อะ
ยักษ์อยู่ดู นี่
ทำไมมาหนักแล้ว
ใหญ่วะ
โอ้ไซส์ใหญ่มั้ง
ดูก่อนมึงดูภาพสดเลยนี่
วันที่หลบลมนะครับ
ได้ อะไรวะเจ๊
ปล่อยปล่อยปล่อย
ปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อน มันปลาเข้าหิน
มึงบ้า action อยู่แล้ว
กูให้ดูปลา
เดี๋ยวก็มันหมุนกลับมามันไม่นี่เลยก็
<laughs>
มันหัวสายอยู่ไหม
มันพาเข้าหินอยู่
ในนาเนี่ย
ปลาอะไรอะ
โอ้มาแล้วมาแล้ว
ขุดคูดนะโอ้ขุดคูดนะครับ
ใหญ่
มาแล้วมาแล้ว
โดนแสง ใสสวยครับ โอเค
ไม่น้อยอ่ะ หัวเขียนเลย
ไหนมาดู
โอ้เหลือ
เราเขียนเยอะ
อุ้ย
หัวเขียน
อุ้ย
ปวดนะ
ไอ้เขาเรียกพงหินได้ไหม
มึงระวังหลุดมันเกี่ยวอยู่นิดเดียว
หัวเขียนนะนี่หัวเขียนนะสามารถ
ตรงนี้เหรอแจ็ค
หย่อนข้างหน้าเนี่ย
โอ้ยแม่
เอาเร็ว
เอาเลย
หัวหมึกเฮ้ยโอ้หัวหมึก
ดักหัวเขียนนะผมก็ไม่แน่ใจ
หัวเขียน
ไม่รู้ใจไหม
เนี่ยหย่อนลงกันหน้าเลยครับ ไม่แห้วแล้ววันนี้
ได้ปลาไว้เหลือเชื่อ
ได้คุดไปสวยสองตัว
เหยียดเต็มลังเลย
ดีเต็มรังเลย
ปลาเบนนะครับ
นี่
โอ้
อุ้ย
โห
ไม่แห้วแล้ววันนี้
ไม่แห้วแล้วนะครับ
ลอกลั่นเลย
เก๋าสายฟ้านะครับเก๋าสายฟ้า โลนนะครับเป็นโลน ตามคอนเซ็ปต์กูกูปลาเล็กครับ โอ้เก๋าสายฟ้าเอ้ยดอกส้มเนี่ย
ส้มดอกส้ม
โอเค สวยงามครับ ปลาตายได้ไหม
หนักไหมจ๊ะ
มันไม่สู้เลย
เบนไหมจ๊ะ นั่นนะ
อะไรต่อ
ปลาเบน
ปลาเบนมาเด้อลูกปลาเบนนี่เจ๊
จงมงอ่ะ
โอ้ทำไมมันหนัก
แจ็คระวัง ระวังนะ
ทำไมหางมันด้วนเนาะ
เอามันโดนอะไรวะแจ็ค
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
ใส่อยู่ใบบินนะครับ
จงมงครับ
ปลาแล้วนะแจ็ค
อุ้ยหมายักษ์เลย
อุ้ย ปลาโป๊ะครับ อุ้ยกอบระวังนะ
โอ้ยักษ์ เด้อ
นึกว่าปลาเก๋าอะ
ไม่ยักษ์เลย
แต่เมื่อกี้ปลา ปลาแน่นอน แต่บันไดนี้ฟันไม่เข้าเลย
มาแล้วครับอีกหนึ่งตัวนัดแจ็คข้างไฟ ไซส์ค่อนข้างเล็กนะครับ โอเคครับผม บรรยากาศตอนนี้ลมก็ยังไม่เงียบเลยนะฮะ ตกยากมากเลยก็มาแอบลม พูดครับ
เป็ดคมจริงครับ
เพื่อนตกได้4-5 ตัวแล้ว
มาช้าแต่ก็มานะครับ
มาไม่เป็นเลยเหรอ
ไปเอาโชว์เลย
โอ้ยดอกดำไหมครับ มาแล้วครับพี่อ๊อฟ ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา
หลุดแล้ว
หลุดนะ
ยัง
ยังอยู่ปลาแล้วลิ้นหมาปลาเบน
ตัวใหญ่กว่าเดิมแล้ว
โอ้ยโยนระวัง
อยู่แล้ว
ปลาเบน
จะเป็นใหญ่แล้ว
วันนี้เอาแต่ปลาเบนนะฮะ
ระวัง
โยน
คันเดี๋ยวทำงานฮะวันนี้
นี่เอามาหยกในรูนี่เหมือนเดิมแล้ว
คนเดียว 3-4 ตัวแล้วครับ
นี่เอามาไว้ตรงนี้ก่อน
วางเลยวางเลย
โอ้ตัวใหญ่แล้ว
เจ้ากระเบนน้อย มาอีกหนึ่งตัวนะครับหมาเลยนะครับปลาเบนพี่เขา3
มาแล้ววันนี้
นี่
ตัว4 ตัวแล้ว
3 ตัว
3 ตัวแล้วฮะ
ตกปูร้อยเลย
ตกปูร้อย
เนี่ยได้คลิปตกปูแล้ว
ตกปูเลย
มื้อเที่ยงครับ มาม่า
มาปลาป่องครับ
เป็นไงบ้างครับ
ร้อนมากเลยครับ <laughs> ตอนนี้ร้อนมากๆ
ร้อนทั้งแดด
ดูลมครับ ลมแรงครับวันนี้ จะได้หลายตัวแล้วครับ
ปลาเบนอยู่ข้างนอก
ไม่รู้เหมือนกัน
มีตัวไหมครับนาแจ็ค
เราสามคนก็อยู่
อันนี้
อะไรอะ
เขา
ปลาเก๋า โอ้
ไม่ใช่ปลาเก๋า
ไอ้นี่ตาหวานเนี่ยตาหวาน ตาหวาน
มาอีกแล้วนะครับ หนักขนาดนั้นเลยเหรอ หนักขนาดนั้นเลยเหรอ
ปลาเบนเหรอเนี่ยนะ ใช่ไหม ปลาเบ้นะ
ดูไม่ชัด ลูกปลาเบน ลูกปลาเบน <laughs> ลูกปลาเบน จบข่าวครับจบข่าว <laughs>
นี่ลมอย่างแรงนะครับ ตามมาครับ อุ้ย ใหญ่ไหม อุ้ยใหญ่แล้วเนี่ย เฮ้ย ไอ้แจ็คระวังลื่นนะเว้ย เดี๋ยว ปลาอะไรวะ ใหญ่แล้ว ไหนมาดูไป
เราไม่นี่เนาะ
เฮ้ยเราระวังนะ
อุ้ยขาด
ยึดไม้ดีดกู ปลาหมกไหมนี่เห็นไหม
ไหนดู
เดี๋ยวปลาหมก
อุ้ย ไปใหญ่ครับ
ล้างน้ำเปล่าก่อนไหม
เนี่ย
นี่นะครับ
กุเลาครับกุเลาแว้น
เรามาปลาหมกนี่
ใส่
เลยสัก4 ขีดได้ครับ
โลครับ
ไม่ถึงครับ
<laughs> ไหนดูดู นี่ ได้ครับ ในวันที่ลมแรง ครับ
ลูกโลกปืดปืดปืดไปแล้วนะ
มันสักนิดเดียวไอ้ยอน
โอ้ย ปลาไฟยักษ์ครับ ตัว
น่าจะปลาหางควายครับผมก็ไม่มั่นใจ
ดูหางก่อนแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวปล่อยนะฮะ
จะกลับบ้านกันแล้วครับตอนนี้ ลมมาเบาตอนก่อนจะกลับบ้าน
ครับตอนนี้ก็เตรียมกลับบ้านนะฮะ ก็เดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะครับวันนี้ลมก็ค่อนข้างแรงลมเบาก็เป็นช่วงบ่ายแล้วครับคงจะกลับบ้านแล้วฮะ โอเคครับผม ที่บ้านครับผม ครับก็วันนี้ปลาที่ได้วันนี้นะฮะ ตามภาพเลยครับผม
ไม่บอกนะอะไร
ไม่รู้จักครับ
กูเรา
คุณเราปลาเบนอะไรอย่างนี้นะครับ คูด โอเคครับผม ไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ